พลเรือโทนฤทธิ์ ประดุจสุวรรณ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง
หนึ่งกองร้อยขอเชิญให้เกียรติตรวจแถวกองทหารเกียรติยศต่อไปครับ ทหารเกียรติยศ เรียบ เอา
ที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเรือภาคที่สอง ของเรือสงขลาและก็หน่วยของทรที่อยู่ที่นี่ถือว่า เป็น ตัวแทนของกองทัพเรือส่วนหนึ่ง ในการรักษาอธิปไตย ผลประโยชน์ของชาติและมีความสามารถในการที่จะ ปฏิบัติภารกิจอันนี้ให้รุ่ล่วงที่ค่อนข้างจะ เกิด ปัญหาในเรื่องของอย่างน้อยธุรกิจท่องเที่ยวเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลาก็ขึ้นอยู่กับการพรให้ทุกท่าน ประสบกับความสุขความเจริญคิดสิ่งใด
สงขลาทัพเรือภาคที่สอง หมวดบินเฉพาะกิจกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สอง กองรักษาความปลอด กองพันสารวัตรทหารเรือที่สามกรมสารวัตรทหารเรือ